สรุปได้ว่าหลวงพ่อต้องใช้เวลาไปฝึกปฏิบัติธุดงค์เป็นเวลานานเกือบห้าสิบปี ก่อนที่จะมาอยู่ที่วัดท้ายน้ำแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่วัดบางคลานอีกครั้งเป็นวาระสุดท้าย และในการธุดงค์ของท่านนี้เองทำให้หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารู้จักท่าน แล้วก็ได้แนะนำให้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มาถวายตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเงินได้ถูกต้อง ก่อนจากกันวันนี้ครับ บอกคาถาบูชาหลวงพ่อเงินพุทธโชติวัดท้ายน้ำ อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร ที่ว่าเนี่ยนะครับ ท่านให้ตั้งนะโมสามจบแล้วสำรวมจิตกล่าวคาถาว่าสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลิติ สิทธิธัมมังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลิติ สิทธิสังฆังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลิติ ฉิมพลีมหาลาภังภวันตุเม ครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอได้รับความขอบพระคุณ